สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ อ่ะ ไปจานปอนครับลอกนาครับวันนี้ปีนี้เพิ่งจะได้ลอกนาครับ โอ้ย ไงกุบละมือนี่ <laughs> แห้งหมดแล้วครับ ตอนน้ำมาก็น้ำดีซะเหลือเกิน โอ้ แข็งเลยล่ะอีพอเลย เอ้าเดี๋ยวมาดูสเต็ปลอกนาของจานปอนหน่อย เกลือ อ่ะปุ้งกีแรกครับ เอาเที่ยวแรกแหกหมาน จัดไป เอ้ย <laughs> งานนี้จะเป็นงานนายหน้าใหม่ครับ เพราะว่าเราเพิ่งจะได้ทำความรู้จักกัน ตรงนี้มันเป็นโคกครับ ตรงนี้มันเป็นโคกแล้วลอกออก อ้าว มันสูง ทำนาไม่ได้ครับ ทางวิ่งนู้นมันต่ำ จะเอารถไถมาปรับก็แพงซะเหลือเกินครับก็เลยตักดินขายซะเลย ง่ายๆครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูฝีมือหน่อยครับ เป็นจังไดนะครับพี่น้อง ใส่อีกใส่อีกเดี๋ยว ยังไม่พอ ไป เซเซ็ก อันนี้ก็วิ่งอยู่3คันครับ สาวนัดยังไม่มาเลย น่าจะหยอดน้ำกรดอยู่ครับ <laughs> เพราะว่ากรีดยางด้วย เห็ดหลายยางครับหลายยางหลายแนว ทั้งกรีดยางทั้งขับรถ พักผ่อนน้อยอยู่นะ ทำงานก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นก็ ไม่เป็นไรครับสู้ต่อไป ป๋าตุงก็ขับรถไถครับเหมือนเดิมพี่น้อง ฮะ เอ็มร้อยกินวะ
ของผู้ใด
ซื้อมาเมื่อวาน
ซื้อมาบ่
เขาเอามาขายเมื่อวานล่ะ
กินวะเอาให้
ไอ้ปอนวะ เดี๋ยวตักดีแล้วให้รางวัล เตรียมไว้แล้วเนี่ย <laughs> เตรียมร้อยเมื่อวานครับ งานนี้มี100 กว่าเที่ยวครับพี่น้อง เดี๋ยวเซิร์ฟดูก่อน100 กว่าเที่ยว ไม่เยอะครับไม่เยอะ ป๋าตุงก็ขับรถไถครับ โอ้ แกขับนิ่มนะทุกคน นิ่ม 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 ได้การอยู่ครับพี่น้อง ไป ดินสวยมากเลยครับ ดินร่วนมากเลย หน้าดินไหม โอ้ แล่นตามบ้านนี่ ชาวบ้านนี่ กวักมือเอิ้นเลยครับ แย่งกันเลยล่ะ ถ้ามีหน้าดินนี่ 400-500 เที่ยวนี่ก็บ่พอครับ ไม่พอครับพี่น้อง ถ้าลอกนาลอกอะไรเงี้ย 400-500 เที่ยวก็ไม่พอครับ คนต้องการเยอะครับ ชอบแต่หน้าดินเนาะ ปลูกอะไรง่ายหรือเปล่า อ่ะ ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ